สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ที่นี่ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เพิ่งจะซาเม็ดไปนะคะ พามาดูดอกบานชื่นก่อนจะกลับบ้าน พอดีฝนขาดเม็ดก็พามาดูดอกไม้ก่อนนะ แป๊บหนึ่งก่อนจะกลับบ้านนะคะ นี่เพราะว่าดอกคุณนายตื่นสายยังไม่บานนะคะ ดอกบานชื่นสีสวยๆที่บ้านเรานะคะ ปลูกสำหรับเก็บเมล็ดขายค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจปลูกดอกไม้สีสวยๆเหมือนกันแบบนี้นะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะ ที่ Line @yung นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ ดอกเมล็ดดอกบานชื่นนี่เราเก็บรุ่นต่อรุ่นนะคะ ตอนนี้รุ่นนี้แปลงนี้ก็กำลังเก็บอยู่นะคะ เลือกเฉพาะดอกซ้อนเอาไปเก็บแกะเมล็ดนะคะ แล้วก็จำหน่ายชุดละ 50 บาทนะคะ ส่งได้ทั่วไทยเลยค่ะเพื่อนๆ ชุดละ 50 บาทเราจัดให้ 100 เม็ดนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่แบบนี้ พอเวลาเพาะไปก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เขาจะแบบทั้งซ้อนทั้งไม่ซ้อนนะคะ แต่เวลาที่เราเก็บเมล็ดเนี่ย เราจะเก็บเฉพาะดอกซ้อนไปแกะนะคะ ขายให้นะคะ แต่ออกมามันก็จะมีแบบดอกซ้อนน้อยซ้อนมากอะไรอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับปุ๋ยการดูแลด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเมล็ดนั้นๆ สายพันธุ์นั้นๆด้วยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line @yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 เดี๋ยววันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ ฝนกำลังจะตกอีกแล้วอีกระลอกหนึ่งแล้วนะคะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ